ไปแล้วฟังหลักธรรมของศาสนาคริสต์กันต่อเลยค่ะ บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดนะคะ วันนี้มีเรื่องราวของธรรมะในการปฏิบัติของคริสตชนและศาสนิกทั่วๆไปนะคะ มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก เมื่อเข้าสู่ปีใหม่เราคิดถึงอะไรเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่เราก็จะคิดถึงของขวัญ เป็นต้นของขวัญที่เป็นวัตถุสิ่งของที่เราอาจจะเตรียมไว้สำหรับบางบุคคลที่มีความสำคัญต่อเรา หรือเราอาจจะรอของขวัญจากใครบางคนก็ได้ ดังนั้นช่วงเทศกาลปีใหม่เราก็จะคิดถึงของขวัญกันเป็นส่วนใหญ่ เราเตรียมและเราก็อาจจะอยากได้ของขวัญบางอย่างจากใครบางคน แต่มีของขวัญอีกชนิดหนึ่งที่คนอื่นและเราอีกหลายคนรอคอย รอคอยมานาน บางคนรอคอยมาแทบทั้งชีวิต ยังไม่เคยได้รับเลย ปีใหม่นี้เรามอบของขวัญเหล่านี้ให้กับกันและกันเถอะ เช่นของขวัญที่ต้องให้แก่ผู้ที่เป็นศัตรูก็คือการให้อภัย ของขวัญที่ต้องให้แก่ผู้ที่เห็นต่างคือความอดกลั้น ของขวัญที่ต้องให้แก่บุพการีคือความกตัญญู ของขวัญที่ต้องให้แก่บุตรหลานก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดี ของขวัญที่ต้องให้แก่มิตรสหายก็คือความจริงใจ ของขวัญที่ต้องให้แก่ลูกค้าก็คือความซื่อสัตย์ ของขวัญที่ต้องให้แก่ลูกหนี้คือความเมตตา ของขวัญที่ต้องให้แก่เจ้าหนี้คือความรับผิดชอบ ของขวัญที่ต้องให้แก่คนรอบข้างคือความรัก ของขวัญที่ต้องให้กับตัวเองคือใจที่บริสุทธิ์ บุญกุศล คุณงามความดีที่จะติดตัวเราไปตลอดกาลครับ ก็เป็นของขวัญที่มีคุณค่าที่เราควรจะให้กับกันและกัน มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็นรูปธรรมจับต้องไม่ได้ แต่รู้สึกและสัมผัสได้ เป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่ดี ควรมอบให้กับกันและกัน ตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นปีในการมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับทุกๆคน ปีใหม่คือการเปลี่ยนไปของปีพุทธศักราชจาก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะก้าวเข้าสู่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า จากปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเข้าสู่ สองพันยี่สิบสอง ส่วนวันและเดือนก็ยังวนเวียนอยู่ใน สิบสอง เดือนนี่แหละ ไม่ได้หนีไปไหนเลย มาเริ่มต้น หนึ่ง มกรากันใหม่ และในความจริงก็ยังมีเช้า มีสาย มีบ่าย มีเย็น มีค่ำเหมือนเดิม เหมือนเดิม หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราก็ยังเป็นคนเดิม เหมือนเดิม สุข ทุกข์เหมือนเดิม อาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงตามสภาพ แต่ที่สำคัญครับท่านผู้ฟัง เราจะต้องมีจิตใจใหม่ในทุกๆปีใหม่ เป็นจิตใจที่เข้มแข็ง แข็งแกร่งขึ้น จิตใจที่หนักแน่นขึ้น จิตใจที่งดงามขึ้น จิตใจที่พัฒนาขึ้น มิฉะนั้นแล้วไซ ปีใหม่แต่ละปีก็จะมีแต่จำนวนตัวเลขที่มากขึ้น แต่คุณภาพชีวิตกลับไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเลย จึงเป็นสิ่งที่น่าเสียดายเวลาที่ผ่านไปล่วงเลยไปจริงๆ น่าเสียดาย เราจำเป็นที่จะต้องนำประสบการณ์ชีวิตมาเป็นฐานของชีวิต เพื่อเติบโตในแต่ละปีแต่ละปีอย่างมีคุณภาพ ร่างกายของเราในความเป็นจริงแล้วต้องมีภูมิคุ้มกัน เพื่อจะได้ต่อสู้กับเชื้อโรค หรือโรคร้ายต่างๆ เหมือนกับในช่วงเนี้ยเราต่างต้องฉีดวัคซีนเพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน บางคนอาจฉีดวัคซีนสองเข็มแล้ว นานไปภูมิที่เคยเพิ่มขึ้นนั้น มันก็จะลดลง เราก็ต้องไปบูสต์ไปกระตุ้นเข็มที่สาม เพื่อเราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันให้มันมากขึ้น เราจะได้ปลอดภัย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเสียชีวิต นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับร่างกายของเราต้องมีภูมิคุ้มกัน ชีวิตเรามนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ชีวิตของเราจะต้องได้รับวัคซีน ป้องกันชีวิตของเราให้ปลอดภัย สามารถดำเนินชีวิตอยู่อย่างสง่างาม ภูมิฐานก็คือมีภูมิคุ้มกัน ชีวิตของเรา ซึ่งภูมิคุ้มกันนี่แหละ จะทำให้ชีวิตของเราภูมิฐาน ชีวิตของเราจะภูมิฐานได้ เราจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนจาก พ่อขอฝากไว้สองประการที่สำคัญ เพื่อทำให้เราภูมิฐานสง่างามในการดำเนินชีวิต หนึ่ง เราทุกคนต่างต้องเข้าโรงเรียน เพราะโรงเรียนจะฉีดวัคซีนให้กับเรา ให้เรามีภูมิรู้ เป็นภูมิแรกที่เราจะต้องมีกันทุกคน ทำให้เราสง่างามได้ในการดำเนินชีวิต มีความรู้รู้เท่าทันคนอื่น ไม่ถูกหลอกได้ง่ายๆ มีความรู้ในการที่จะประกอบสัมมาอาชีพ มีหน้าที่การงานทำ นี่แหละชีวิตเรา ก็จะภูมิฐานสง่างามได้เพราะโรงเรียนฉีดวัคซีนให้เรามีภูมิรู้แต่อย่าลืมครับท่านผู้ฟังเราจะต้องมีส่วนที่สองด้วยควบคู่กันไปนั่นคือสถาบันวัดหรือศาสนาเนี่ย ซึ่ง ศาสนาก็จะฉีดวัคซีนให้เรามีภูมิธรรมภูมิธรรมทอทงรอเรือรอเรือมอม้าภูมิธรรมะซึ่งทั้งสองภูมินี้นั่นคือเมื่อเรามีภูมิรู้และมีภูมิธรรมควบคู่กันไปนี่แหละจะทำให้เราดำเนินชีวิตภูมิฐานขึ้น สง่างามขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับศาสนาเพราะศาสนาจะให้ภูมิที่คุ้มกันจิตใจของเราส่วนโรงเรียนให้ภูมิในด้านของสติปัญญาภูมิธรรมให้วัคซีนในเรื่องของจิตใจ นี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ต้องควบคู่กันไปในชีวิตของเราดังนั้นในปีใหม่ปีนี้พ่อในนามตัวแทนของคริสตศาสนิกชนในจังหวัดตราดวอนขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเราจะได้เริ่มต้นปีใหม่แม้จะมีความรู้สึกเก่าๆมีความรู้สึกเดิมๆมีชีวิตเดิมๆวันเวลาเหมือนเดิมวิถีปฏิบัติในแต่ละวันเหมือนเดิมแต่ขอให้จิตใจของเราเป็นจิตใจใหม่จิตใจที่เข้มแข็งมีภูมิรู้ภูมิธรรมชีวิตของเราจึงจะภูมิฐานเพราะเรามีวัคซีนที่ดีแล้วโอกาสปีใหม่นี้ขอพระเป็นเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่มายังท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอพระเป็นเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ